เอาไฟหมุนแม่มันก่อนดูมันบุญ แม่บุญให้เราเลย
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ป้าย่ำแรงอีกแล้วครับผม ของฟางนี่สองเดือนครับ เบิดแอดแลดเลยครับผมที่จริงมันมีสองกล่องนะครับ ว่ายกินเก่งขนาดเลย เดี๋ยวอยู่ซ้ำนี่แหละอีกประมาณเดือนนึงก็เบิดครับผม เออ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาติดตามลาบครับผม
ลาบเหนือ
ฮะ
ลาบเหนือ
ลาบไก่เหนือนี่ครับผม
ลาบไก่เหนือ
กุกมาจากเหนือมาจากจังหวัดไหน
เชียงรายครับ
เชียงรายครับผมมื้อนี้จะได้ซิมฝีมือลาบเชียงรายครับมาพี่น้องว่าไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังไว้เนี่ย เร็วๆติดตามครับผม โอ้ยมื้อนี้จะได้กินบุญปากจะได้กินลาบไก่เชียงรายครับผม เออ เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ปรุงเครื่องครับผมเครื่องเตรียมเรียบร้อยแล้วบ่นี่พี่น้อง
เตรียมแล้ว
เอาครับผม
แต่เหลือแต่พริก
ฮะ
ต้อง
ขาดพริก
ขาดพริก
อ่าพริกเม็ดหรือพริกป่นนี่พริกป่นนี่
ปรุง พริกป่นต้องทำพริกป่นอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ไหนแนะนำแนะนำมึงดูอีหยังเนี่ยที่เครื่องปรุงมันน่ะ
คั่วพริก
อีหยังนี่ กระเทียม
กระเทียมเจียวหอมเจียว
อ่ากระเทียมหอมเจียวครับ อุปกรณ์วัตถุดิบเรียบร้อยอันนี้
มีหนังมัน
ฮะหนังไก่ทอด
หนังไก่ทำทอดเป็นมีทอดเป็นเป็นเป็นแบบแคบหมู
อ๋อ อ่าข้างล่างมันยังข้างล่างเปิดเบิ้งเบิดเลย
ข้างล่างนี่ผัดหวานพวกเครื่องในผัดหวานครับ
ผัดหวานได้เลยแซมตัน
ผัดหวาน ผัดหวานใส่พวกนี่ใส่พวกน้ำปลาชูรสรสดีพอครับ
อ๋อ ตับกึนใส่
ครับขืนไส้ครับ
วัตถุดิบยังใส่เนื้อมันจะใส่เนื้อมัน
วัตถุดิบ เนื้อสับ
เนื้อสับแล้วสับใส่ยังนี่
สับแล้ว สับใส่เปลือกฝักลิ้นฟ้า
เปลือกบักลิ้นฟ้าเอาละพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าพากินหมากมันครับผมตั้งเหนือจะพากินเปลือกมันบานนี่
ครับ นี่เราคั้นน้ำออกมาสับแล้วคั้นน้ำออกมา
อืม
นี่เราจะผสมเอาพริกอะไรผสมเข้าไป
บ่เราเราเอาไปจังบันเอาไปทิม
ครับ เอาไปเอาเอาไปคั่วอีกรอบหนึ่ง
ควายซุก
คั่วให้สุกอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็เอาไปใส่ใส่ใส่บันนี่
เอาผสมเครื่องเลย
มาส่งเครื่องนี่อีก
ครับ
เอาพี่น้องเอ้ยผมก็บ่เคยเห็นจักเทียครับมือนี้ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินลาบไก่ลาบแบบเหนือครับผม
ครับ ผสมก่อน
เดี๋ยวมันผสมมันเฮ็ด
ได้พริกป่นมาแล้วครับผมพี่น้อง ก็เอาใส่น้ำมันนี่แหละ น้ำไก่นี่แหละ
น้ำคั้นจากน้ำไก่แหละ
เออเอา
ไหนพริกไหนไป
ขาดยังอีกพริก
พริกหยังหิ้งถือกินนี่
พริกยัง
ก็ให้ไปวางหน่อยวะเออ
<laughs> พี่น้อง
ที่เอาสรุปใส่ให้
บ่พ่อบ่
แซมเมอร์เนี่ย ที่ลืมน่ะ
อันนี้อะไร
ว่า
ไอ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 แนวนัวแนวนัวแนวนัว
พริกที่แน่มันจะปิว
นี่
แนวนัวสรุปอะ
โอ้อย่าบอกโอ้บอกซื้อรถตัวแนวแสบตัวน่ะ
เนื้อแซ่บนี่เนื้อแซ่บ
อย่าใส่หน่อยเด้อมันจะบ่แสบหน่อยโอ้มันจะแสบหน่อย
เนื้อแซ่บ โอ
ต้อง โอ้ยพ้อพอพอ พี่น้อง <laughs> ผู้หนึ่งอยู่ข้างกายนี่เห็ดปากโซโลเลยครับเห็นมันเหี่ยวลงกัน <laughs> เอาบ่ลงบ้านนี่ บัดจิลงหลุดพุดลงก่อนบางไงเลย
รสดี ตอนเอานี่นะ
ผู้หนึ่งบอกให้พ่อครับผมอีกผู้หนึ่ง
มันเอาไว้ใส่หม้อแกงไงอ่านมันขึ้นจะนี่ดิ
นี่วิธีของเพิ่นครับผม
อืมอ้าว
นี่เขาจะเบิ่งสูตร อันนี้น้ำไก่ก็คือบีบออกแหละมันจิมันจิทายท่านบ่ท่านก็คือเก่า
วิออกแล้วตอนนี้ จ้า
นี่เมื่อเบิ่งขั้นตอนดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเอาไปคั่วก่อนคั่วพริกให้หอมก่อนคั่วพริกให้หอมก่อน
อันนี้เอาตอนนี้ไปคั่วว่าเนี่ยอ๋อเพิ่นจะไปให้คั่วครับเพิ่นจะไปคั่วให้มันหอมเพิ่นว่าครับผม ไฟดังละไปเนาะ
โอ้ไฟยังไม่ติดเลยเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง
เอาอันนี้ทานยังนี่ ยังวันพ่อเตียน
ยัง
เอาต้นไม้พุ่นนะ
เอาจนมันเป็นคล้ายๆน้ำอะไรน้ำพริกเผา
อ๋อมันจะได้หอม
มันจะได้หอม
เอายังไม่ใส่เยอะมัน
เอาเนื้อใส่สักนิด ให้มันนัว
ให้มีตอนให้มีนัวเอาเอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปพี่น้อง
ให้มันนัวนิดนึง
นี่ เอาเราจะได้มาติดตามครับผมไปเรื่อยๆนี่หน้าตามันครับขัวแล้วแล้วมันก็จะเป็น หอมแบบใหม่ๆยังน้อยจะมีกลิ่นหอมครับผมนี่
พริก
หอมคล้ายๆพริก
เหลืองก็ได้เออนั่นแหละ
คล้ายๆกับเอ่อพริกพริกเผาครับผม
ล่างเลยปะไปล่าง
มันจะหอมคือคล้ายๆพริกเผาครับเปิ้นขัวมันใหม่ๆจังน้อยจะหอมครับผมนี่ ไปจะใส่ลาบครับผมวัตถุดิบเครื่องปรุงครับผมเอ้า
วัตถุดิบเสร็จแล้วเครื่องปรุงพริก
รอให้มันเย็นแป๊บนึง
พอมันเย็น
ครับถ้ามันหอมมันจะบ่
บ่แซ่บ
บ่ถึกสูตรครับผมมันจะบ่แซ่บ อืมมันจะบ่ล่ำของเพิ่นครับ มันจะบ่หนาห่านครับผม <laughs> เออกันอยู่บ้านนาห่านครับผมล่ำ แซ่บเอ้า อีกสักครู่จะปรุงครับผม
บอกสูตรนะ
ได้เวลาผสมเอปรุงเครื่องแล้วครับผม นี่คือเนื้อไก่ครับผม
ที่ซับแล้ว
เสื้อฮะ
ซับเรียบร้อยแล้ว
สับเรียบร้อยแล้ว
พร้อมปรุง
พร้อมปรุงอันนั้นแห้งแล้วบ่โอ้ยเย็นแล้วบ่
กับเครื่อง เย็นแล้วเย็นแล้วพริกเย็นแล้ว
พริกพริกที่ไปคั่วเย็นแล้วครับเครื่องที่ไปคั่ว
เย็นแล้ว ปันนี่เอาหูหูมือหู
ไหนใส่หยังแน่
ลงพริกก่อน
อ่าเตรียมว่าไอ้เมียงใส่แน่
จำแน่
กี่ได้รู้
จะได้รู้ ถุงมือต้องต้องใส่ให้สวมให้ร้อย กันความสกปรก
<laughs> โรคเอียงกับโรคโควิดมา
โควิดมามาไปย่านหรอก
โควิดสิบเก้าอยู่นี่บ่มีสิบเก้าครับยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดแล้วโควิด <laughs> เลยแล้ว
กลัว มันไปนอนกับเมียมาไปจับของเมียเขามาเราไม่กล้าให้
มีน้องครับผม
จับเออ
อยู่อยู่นี่
โควิดเราไปย่านหรอก
โควิดสิบเก้าครับบ่ย่านครับผมเพราะว่าเล่น
ไปย่านแต่ย่านไปจับของเมียมานี่แหละ
ย่าว่าไป
เขาทำกับข้าวเขากินเขาไม่ได้
พี่น้องเป็นคุยกันเองนะครับคนเหนือคือกันครับผม
ไป
ญาติตะโคไอ้ตะโควิดสี่สิบยังว่าย่านมัน
เออไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
โควิดสิบเก้าบ่ย่านอยู่ตรงไหนตรงหน้าเพิ่นว่าเอาจัดไป เอาลงไปแล้วครับผม นี่ นี่ยังเนี่ยใส่ อุ้ยอนามัยจัดขนาดไอ้เฮ็ดถูกหลักอนามัยนะครับ ใส่ถุงยางเพราะไอ้
ปันนี้เพิ่งใส่
มือครับผม <laughs> มือจิมาคน
ย่ำก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อนนะมีอันนี้เราที่หลัง
หาหูอยู
มันต้องผสมกินเลย่
เด้งเอ้ย
ขิงผสมตัวนี้ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวหาหาส่งก็ไปหาก่อน
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันสูตรบ่มันสูตรเดียวกันเดียวนี่
อ่า
เหนือคือกันบ่สูตรเดียวกันเดียวนี่
มันมันยังไม่ได้ใส่
จ้า
อ้าว
<laughs>
เยี่ยม
โอเค
เอาคือบ่เห็นปรุงน้ำปลาปรุงชูรสปรุงอหย่างอ่ะ
อ๋อ
ผสม
นู่นไม่เคย
ในเครื่องมาเรียบร้อยเครื่องพริกเราผสมอยู่แล้ว
มันแซ่บบ่ล่ะมันพอดีบ่ล่ะ
เดี๋ยวถ้าแล้วก็ค่อยผสมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมันจะเลื่อนเลยเออชิมก่อน
บ่ชิมชิมก่อน
เดี๋ยวมันจะเกิน
ถ้า ถ้าว่า
ชิมแล้ว
ลาบไก่เนี้ยไม่อร่อยเนี่ยไม่รู้จะไปลาบไหนอร่อยเนี่ย
ตอนนี้ขยำเลย
ไผก็ยอมว่าของไผดีแหละบ่มีดอกผู้ใดจะไปโฆษณาของข่อยบ่ดีของข่อยบ่ดีบ่มีดอก
พัดบีบเลยบีบแน่นๆอ่ะ
ค่อยวิขาย ก็มีแต่เฮ็ดกิน
บีบเออขยำเลย
เฮ็ดขายขาดทุน
ผมว่าบ่ต้องเว้าไป ให้มันได้กินก่อนมื้อนี้
น้องงัว
โฆษณาเถอะดอก
ไปใส่หัวเนี่ย
น้องงัวก็ยังกินเลยเนาะ มาใส่เลยมามานี่
ไม่ได้ยังใส่เนี่ยเนี่ยไม่ยังคือบอกมาใส่เนี่ย
ยังยังยัง
เครื่องในน่ะ
ข้างใน
ปัน
ใส่ที่หลังดิ
เกลือเกลือที่ไหน
อ้าวพี่น้อง
เกลือ
ขาดเกลือ
มีเกลือบอก
อืม
ชูรสหรือเกลือเนี่ย
ก็บอกกันได้ไหมหาใส่ลงมาผิดอันปฏิยากได้จะบอกให้
เกลือกับเกลือเนาะเกลือคือเกลือเนาะ
เออ
เกียร์ทางเหนือเรียกเกียร์
เออเกลือ
เกียร์
ไม่ไม่น้ำตาลเนาะ
เกลือ
เกลือเกียร์
เกียร์บ้านเราที่บ้านเรียกเกียร์ครับผม
เกียร์
เออเกลือแหละ
เกลือ
เออเกลือคือกัน
เกลือเกลือเกลือ
เกลือ
เออเกลือพอมันจะ
ถ้าลำปางถ้าแถวลำปางหรือแพร่เนี่ยเขาเรียกว่าเกียร์
ยัง แมนบ่
ถ้าขึ้นเป็นอย่างไรเขาเรียกเก๋อ
เกลือ
เกลือ
<laughs> พี่น้องเดียวคือกันเอื่นเมื่อกี้กันแล้ว
เค็มเนาะ
อ่า
เด้อบาดดิอ๋อเพิ่ม
สองภาษาสองภาษาครับ
อ๋อเพิ่มเพิ่มเป็นสระเอือกับสระเอีย
เก๋อ ครับเกียร์กับเก๋อ
อ่า
เออใครอยู่ว่าเออเบ้าคือเล่าอยู่เกียร์ครับ
อืม
อยู่บ้านผมเอื้อนเกียร์ครับเกียร์
เกียร์ ถ้าไปทางเหนือเก๋อ
แต่มันก็เค็มคือกัน
อ๋อ วายใส่หลายเข้มหลายละใส่หน่อยเข้มหน่อยละ
บีบมันบีบให้จิ้มอ่ะ
อ๋อซิมซิมซิม
เอาเอา
ใส่หยังลงไปไปเกี่ยวบัดนี้
เอาเอาเอา
ใส่หยังอีกใส่หยังอีกเนาะบัดนี้
มันฮ้อน
อีหยังหั่น
มันฮ้อน
ฮะ
นะ
มันฮ้อนบ่
โอ้เครื่องเทศนี่กินแล้วแซ่บกินแล้วคึกกินแล้ว
หมาล่าครับพี่น้องแม่นบ่ เว้าผิดบ่นี่ถือบ่หมาล่า
คึก
ปันนี้เนี่ย
มากันอะไรนะอิหยังก็
ขยำมาขยำเนี่ย ปันบีบเลยปัน
เนี่ย มากันอะไรหยังก็
ไม่ได้บอกแคน
มาแควนครับผมผมก็
บอกแคน
ผมเอิ้นว่าแม่นว่าเป็นบักควัน
ปันบีบเนี่ยบีบให้มันเป็นก้อนอ่ะเออ
บักควัน
เออบอกแคน
บักควันครับพี่น้อง
โอ้หากินอย่างเด้อพี่น้องเอ
มาล่านะครับผม้
ย
ก็เขาเจ้าบ่กินกันเนาะอยู่นี่เนาะ เอาอย่างใส่แน่ใส่ลงไปจะได้จิ้นจะได้กินจะได้ซิมจะได้
รอแป๊บนึง นี่เอาผัดหวานลง
ฮะ
ผัดเครื่องใน
อ่าเครื่องในลงมาเนี่ย
เครื่องในพวก
เครื่อง
พวกไส้ที่เราผัดหวานมีไส้มีตับมีกึ๋น
ตับ เออ
ลงไป
เออ คนต่อ
คน อู้ปันแซ่บ
ครับ ถ้าถ้าเรียกตาบุ๊บมาตอนนี้ไปที่จริง
คน มาคนเลย
โคตรนั่นเนาะ อันนั้นหนังหมู
ตอนนี้ไม่ใส่ไปอย่างเอาผสมกินอันนี้ใส่นี้
ใช่ไหม
พี่น้อง
พอ
ผมอยู่บ่เถียงนำเขาเจ้าว่าผมบ่เคยเฮ็ดผมเฮ็ดบ่เป็นหรอก
อันนี้คนนี่พอ
อันนี้สูตรเขาเจ้าครับผม
อ่าเจ้าอ่ะ
นี่ไอ้
อยู่
ไหน
สุด
ตั้งเหนือครับผม
ปันจานตักมาอันนี้อันนี้ไม่ได้ผสมไม่ได้ นี่คือลงกินเลย
โมนะมีนะมีนะ
อันนี้ลงกินเลย
เอาเจ้าหน่อยนะ
ไอ้คนมันต้องก้นเดี๋ยวผสมกินนะชงเดี๋ยวถ่ายรูปไปเลย
อืมเอามาเฮ็ดหยังใส่ก็ใส่สิเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดบ่ว่ากัน
ปันได้ทีละ คนหน่อย
ขาดยังบ่นี่ใส่ยังเบิดแล้วบ่นี่
ครบทุกอย่างครบแล้ว
นี่นะ
เมิดแล้ว มีกินอย่างเดียว
นี่น้องนี่หน้าตาของมันครับผม
เออ
ลาบไก่ทางเหนือครับผม
มีกระเทียมแต่ไก่ดิบนี่ไก่ดิบนะ แต่ทุกอย่างสุกหมด
มาพี่น้องครับผมง่ายมองครับกินแบบ มันนอกคอกหน้าครับผม
กองฟาง
เออข้างกองฟางเลยครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้
ควายก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผมควายก็มากินหญ้ากินฟางครับ
เออกินฟาง
น้ำนี้
อืมเอามาเข้ามาเอ
เข้ามาเขากินน้ำกันเด้อ
อบักสองเศร้าก็มีมือนี่จัดไป
อู้มาส่องใกล้ๆหน่อยอู้
โอ้ยจำนี่ก็พอแห้งแล้วเอาอยากเข้ากล้องครับผม
เอาซ้อนนี่ซ้อนนี่นะ
ชอบไปไหน
อู้ก็หายไปได้เอามาแห่งจ้อน่ะ
กินเหงาแต่มาจอดมา
เฮ้
ด่ากันแล้วครับผมเอานี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่บวงอยู่นี่บวงพี่น้องบวงคนถือกล้องเอาบวงไว้ คนอยู่ในนั่งกินครับ
โอ้เรื่องของเรา
เอาลงเข้าไก่ก่อน
เออ
เอารถเด้อผมบอกน้ำเด้อ
เอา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 
บอกเอาอันนี้ผมบอกครับจัดไป
เออเอาเอาจะไปเลย
ใส่ บุ้ยผักพี่น้อง <laughs> ผัก
ป้าพัก
ผักก็มาเป็นกระมังเลยครับผม
อังมั่งเลย
ไม่ได้ว่าจะกินลาบไก่หรอกจะกินผักครับผมมื้อนี้ <laughs> เอาให้เพิ่นเป๊กไปครับแนวเพิ่นมักครับผม
อันนี้ของแท้ เนี่ยมา ของเฮา
อืม ของเพิ่น <laughs> มันของผมเพิ่นมักไก่เพิ่นไป
เอาเอาชิมชิมดูปันมา ตั้งกล้องผู้ใหญ่เขาตั้งกล้องแล้วมุ่ง
ฮะ
โอ้จานจะเข้าไหม
การที่เขาจะเย็กโอ้
โอ้
สภาพพี่น้องเอ้ย
เจ้าภาพพี่น้องเอ้ยรอแล้ว
กระจานจะเข้านะ
ฮะ
ไม่ต้องเองเอามานั่งได้เองเอาอาจารย์มาใส่กระดูกอะไรน่ะให้ไก่เออเข้ามานั่งคือคือ
เข้ามาเข้ามาเออ เอาซ้อนมาแค่นั้นแหละกินยังยาก
ลูกลูกทุ่งลูกทุ่ง
เออเอานี่ข้าว
อืมมันยังไม่ยังไม่ความ
นี่ปัน เองกินข้าวบ้างมากินแต่เหล้าอย่างเดียวไม่ได้นะเองตายนะ ไอ้ช่วยเองไม่ได้หรอก
<laughs> เอาพี่น้องครับผม
มามามากินกันกันแซ่บแซ่บ อืม
ซีมลาบไก่ทั้งเหนือเพิ่นครับมื้อนี้พี่น้องติดตามครับผมสิแซ่บบ่แซ่บ
ลาบไก่แห่งเหนือ
เดี๋ยวผมจะตอบให้เอง <laughs> แน่นบ่
กูปันเขาท่าปะ
ข่อยจะเป็นคนตอบ เพราะว่าข้าเจ้าต้องวาดแซ่บอยู่แล้วเพราะว่าข้าเจ้าเป็นคนเฮ็ดครับผม เออเฮาบ่เป็นคนเฮ็ดเด้ข้าเจ้าก็เฮาต้อง บ่เป็นสูตรของเฮาอะนะพี่น้อง <laughs> จัดไปแบบนี้
จัดให้
อืมเอาพี่น้อง ซิมครับผม เดี๋ยวซิมซิมครับผมแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวผมจะตอบครับ
อืม ของแท้แน่นอน
<laughs>
ไปไลน์ไปเดี๋ยวญาติพี่น้องเราดูนี่ ฟังมัน
นี่ขมะ
อืม
นี่ขมะ
อืม
หอมมักอิหยังก่อน
หอมหอมอื้อก่อนหอมเปรี้ยว
อิหยังก่อนมาลาแม่คืออิหยังก่อน มาลาอื่นหยังมาลาไอ้มักกันมาอิหยังก่อน
มาละมาละ
มักแกนมาอิหยังก่อน
มาละมาแกงจะห่าง
มักแวน
อืม
<laughs>
ลูกสาวหม้อป่ะ อืม
อืม มันหอมเหรอ
มาห้อน ปะฮะ ขอกิ้งไปเอาพริกผงมาด้วยหน่อย
<laughs> ใส่อีกแล้วครับผม
พริกผงใส่ใส่พริกผงด้วย
อืม
ที่มาใส่พริกผงจะงานเต้
<laughs>
มันตักขึ้นปรุงขึ้นจิ้ม
ขอห้ามไม่รู้เลยเหรอ เอาพริกผงใส่
ได้เรื่องเนาะ
อืมแซ่บ
ฮะ
เดี๋ยวกินก่อน
เอาพริกผงใส่เลย
กินก่อน แต่ลำนี้
ฮะ
ไปเอาแต่พริกผงอย่างเดียว
หูแล้ว
รู้ไงเราสั่งอะ
เขาเอามาต้มนี่นะ
อ๋อเออมันยังไม่ต้ม
มันเริ่มเผ็ด
ไม่ต้องเผ็ดหรอ
อันนี้นี่มันจะขมกิน
ยังขม
เนี่ยใบเนี่ยอืมใบทางเหนือเขาเรียกว่าดีวัวดำ
ใบยังล่ะ
เป็นสมุนไพรเหรอ
แก่ยัง
ขึ้นไปเอาที่ผงมาใส่
เออหูแล้วเดี๋ยวเอากำ
เอาน้ำบีบเลย
แหมกำก่อน แล้วหาแสบเนาะโอ้คนแสบไม่ใส่มันสนิท
โอ้ยคาน แล้วปืนยิง
เหมาะ
ส้มไม่ต้อง
อืมผมนี่เหรอ
มาแซ่บเจ้าซ้ำมาแซ่บ
แต่แน่ตั้งน้ำโยนใส่โยนใส่
นี่ นี่ กล้องตั้งนี่ก็จะเตะหัวเพื่อนคอยสักเป๊กหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดสิ
ให้เตะบอกไม่ใช่ให้เตะบอก มันหมดแล้วมันบอกไปเอานี่จะเตะหัวมันสักเป๊กหนึ่งบักฮาเนี่ย
ไก่ซื้อมาค่าสามสี่พันเนาะสู้ไก่ตับปันไม่ได้
อิหยัง
ตัวสองสามร้อยยังเก่งกว่าอีก
มึงว่าไป
เอา
เอาขึ้นไปบ้างนั่น
คนบ้าเนาะ
เอาวางมาไหนนะ
เราว่าว่าเราอยู่กับเพื่อนเราดีแล้ว
เอาก็ อาม่านี่กู ง่ายกว่าตัวไหนดีบ่ดีเนาะ กินน้ำกันเนาะ
ครับ
เฮ้ยมีข้อไหม
นี่เด้เสาเสา
ข้อข้อที่จะพูดตรงไหน
เอาเสานี่
เอามาให้ค่อยเลย ค่อยจะฟาดหัวคนสักเป๊ะหนึ่ง
ดำนะกัน นี่น้องเด่น
บอกพ่อใหญ่ไปเอาจอบมาให้คอยแน่คอยจะจับมันบักนี่
ว่าหมกดำได้หรอ
ตุ่ม
พี่น้องครับผม
ครับผมแค่โบ
ลาบไก่ครับ
ลาบลาบลาบไก่
คำสุดท้ายครับผม เออจะขอจบคลิปครับ
ไปเอาไปไหน โอ้ ไปมั้ย
ติดตามครับผมในหัวราชจีวะจีวะจีวะสีแก้ว
ทำไมนกมัน
ขอจบคลิปครับผม
ทำไมมันนกมันร้องเยอะเนี่ย
สวัสดีก่อน
เอาอยู่ทุ่งนาเนาะ ธรรมศาสตร์อากาศธรรมศาสตร์
สดน้ำต้น อือไปมันเอาเอาอันนี้ไหน ไปไปตักน้ำมา อืม
ติดตามครับผมขอจบคลิปครับแซ่บๆลาบเหนือครับผมอ่า อ่ะยังไง เชียงรายบ่
แข็งแรง
เชียงรายครับอันนี้ก็
แข็งตีแข็งตี
ลำปางครับผมผมกับเหนือกันครับผม
น้ำปัง เจอกัน
เหนือขอนแก่นเหนืออะไรขึ้นไปนี่แหละข้างบ้านผม <laughs> ติดตามครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเนี่ยสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ย
ไปลองนะ
สวัสดีครับ
เขาจะได้ก็จะได้หู้
โอ้ยหากินยากเลยครับแบบนี้
ไปไปตักต้มอ่ะ
<laughs> ใส่ได้กันแล้วอยู่ดีแหละครับผม
ไปกลับบ้านหูอ่ะ
<laughs>
อู้บ้านเลยนกห้องรอบบ้านมา
นายอยู่ปะ
ให้ดู
มันเฮาอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบธรรมศาสตร์ มีนกเป็นหนูห้อง อยู่พอเพียงมีความสุข กับสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย ผิดปกติกับไผ
พี่ไปตักต้มมา โอ้ครับ ปิดกล้อง
ตุ่ม
พี่น้องครับผม
ครับผมแค่โบ
ลาบไก่ครับ
ลาบลาบลาบไก่
คำสุดท้ายครับผม เออจะขอจบคลิปครับ
ไปเอาไปไหน โอ้ ไปมั้ย
ติดตามครับผมในหัวราชจีวะจีวะจีวะศรีแก้ว
ทำไมนกมัน
ขอจบคลิปครับผม
ทำไมมันนกมันร้องเยอะเลย
รถดีกว่า
เอาอยู่ทุ่งนาเนาะ ธรรมศาสตร์อากาศธรรมศาสตร์
สดน้ำต้น อือไปมันเอาเอาอันนี้ไหน ไปไปตักน้ำมา อืม
ติดตามครับผมขอจบคลิปครับแซ่บๆลาบเหนือครับผมอ่า อ่ะยังไง เชียงรายบ่
แข็งแรง
เชียงรายครับอันนี้ก็
จังซี่จังซี่
ลำปางครับผมผมกับเหนือกันครับผม
น้ำปัง เชื่อกัน
เหนือขอนแก่นเหนืออะไรขึ้นไปนี่แหละของบ้านผม <laughs> ติดตามครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเนี่ยสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ย
เรื่องนะ
สวัสดีครับ
เขาจะได้ก็จะได้หู้
โอ้ยหากินยากเลยครับแบบนี้
ไปไปตักต้มอ่ะ
<laughs> ใส่ด้วยกันแล้วอยู่ดีแหละครับผม
ไปกลับบ้านหูอ่ะ